สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมเช่นเดิมจ๊อช ฟันธงนะครับวันนี้ครับมีฟุตบอลมา 3 คู่ที่ผมได้คัดมานะครับ3คู่ในวันนี้เราก็จะอยู่กันที่ศึกไทยลีกนัดตกค้างนัดที่ 15 นะครับก็จะเป็นคู่ของการท่าเรือวันนี้จะเปิดสนามแพทสเตเดียมรอเจอกับลำพูน วอร์ริเออร์ฟุตบอลสเปนิชซุปเปอร์คัพรอบรองชนะเลิศซึ่งคู่นี้เนี่ยจะแข่งที่สนามกลางที่ประเทศซาอุนะเรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมยกพลมาแข่งนอกประเทศนะครับก็จะเป็นคิวของแอตเลติกบิลเบาวันนี้จะเจอกับบาร์เซโลนาแล้วก็ศึกคาราบาว คัพรอบรองชนะเลิศในนัดแรกนะครับก็จะเป็นคู่ของสเปอร์วันนี้จะเปิดบ้านรอเจอกับลิเวอร์พูลนะครับทั้ง 3 คู่ในวันนี้นะครับผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก T1 นะครับก็จะเป็นคู่นัดตกค้าง คู่นี้เนี่ยก็จะเป็นนัดที่ 15 ที่เป็นนัดตกค้างนะครับก็จะเป็นคู่ของสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC วันนี้จะเปิดสนามแพทสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของราชันโคขาวลำพูน วอร์ริเออร์นะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา1 ทุ่มตรง เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเลยเปิดมาในวันนี้ก็เป็นการท่าเรือต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ท่าเรือต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับทั้ง2ทีมผลงานก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับการท่าเรืออยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว14 นัดชนะ7เสมอ5แพ้ไป 2 เกมมีอยู่ 26 คะแนนส่วนฝั่งลำพูนนะครับอยู่อันดับที่ 11 แข่งไปแล้ว14 นัดชนะ4เสมอ5แพ้ไป 5 เกมมีอยู่ 17 คะแนนสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับท่าเรือครับเอาชนะไปได้ 2 นัดเสมอกันไป 2 นัดแล้วก็เป็นลำพูนนะฮะเอาชนะไปได้ 1 นัดซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมไม่ได้เคยเจอกันก็เป็นเกมเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วเป็นลำพูนนะเปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือไปด้วยสกอร์2-2นะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับการท่าเรือชนะมา 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่การท่าเรือนะครับ แพ้ให้กับไลออนซิตี้ไซเลอร์ไปด้วยสกอร์5-2 ซึ่งเป็นเกมเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฝั่งลำพูนนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดลำพูนจาก 5 เกมหลังสุดนี้ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับมีชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลำพูนนะครับบุกไปเอาชนะนครปฐมไปได้ด้วยสกอร์3-0นะครับคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามตรงนะต้องยอมรับเลยว่าผลงานก่อนหน้านี้การท่าเรือไม่ค่อยสวยกลับกลายว่าเป็นลำพูนนะช่วงหลังถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างการท่าเรือภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชตินะครับซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับการท่าเรือก็จะขาดธีรศักดิ์เผยพิมายที่มีอาการบาดเจ็บจากการรับใช้ทีมชาติก็น่าจะพักยาวอยู่พอสมควรนะส่วนในรายของสุวรรณบุรีรัตน์กับพิรณชำรัศมีก็ต้องรอเช็คความฟิตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่วันนี้นะครับคาดว่าโค้ชอ้นเองก็จะวางระบบ 4-1-4-1 นะครับแนวรับนี้คาดว่าจะเป็นอินฟานฟันดี้นะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตัวรับคาดว่าจะใช้ฟานบูโตสนะครับส่วนมิดฟิลด์คู่กลางขับเคลื่อนเกมเนี่ยก็จะเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจะเล่นคู่กับซานกุลกาลินนะโดยที่ตัวริมเส้นวันนี้คาดว่าจะใช้ฟิลิเป้อาโมริมนะครับจะขึ้นทางริมเส้นกับบรินผาลาแล้วก็หน้าเป้าคาดว่าจะเป็นลอนแล้วก็หน้าเป้าคาดว่าจะเป็นลอนซันนาดุมบุยะจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งลำพูนวอริเออร์ทีมเยือนภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดอร์กามานะครับวันนี้ครับทีมเยือนเนี่ยก็จะขาดในรายของมองมองลวินแนวรุกชาวเมียนมาที่ยังคงติดโทษแบนกับอัครพงษ์พุ่มวิเศษที่มีอาการบาดเจ็บจากการรับใช้ทีมชาติส่วนในรายอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะโดยที่วันนี้นะครับคาดว่าลำพูนเองก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีวิกตอร์กาโดโซจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะเป็นพระราชพลอินทนีนะครับจะเล่นคู่กับบวรตาปาโดยที่3ในโลกนี้คาดว่าจะเป็นเนเกบ้าโมเมดออสมันแล้วก็อนันต์ยอดสังวานหน้าเป้าก็จะวางเจฟเฟอร์สันแอสซิจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับเทียบจาก line up นะครับก็ทั้ง2ทีมนะฮะขาดตัวหลักที่เพิ่งรับใช้ทีมชาติมาเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้ง2ทีมเลยนะฝั่งท่าเรือก็จะเป็นที่ศักดิ์เผยพิมายนะแล้วก็ในรายของสุพนันบุรัตกับพิรนฉ่ำรัศมีอย่างที่ทราบนะครับต้องเช็คความฟิตกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากเกมทีมชาติไทยที่ผ่านมาเนี่ยก็นักเตะหลายๆก็กรำศึกหนักกันมาพอสมควรเลยนะส่วนฝั่งลำพูนอย่างที่ทราบนะครับก็จะขาดมองมองลวินที่ติดแบนกับอัครพงษ์พุ่มวิเศษจะขาดเพียงแค่2รายเพียงเท่านั้นนะครับแต่อย่างที่บอกครับช่วงหลังเนี่ยลำพูนนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับลำพูนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยกระดับมาได้พอสมควรนะซึ่งลำพูนเนี่ยเกมรับก็เริ่มเข้าที่เข้าทางบวกกับลูก counter attack ของลำพูนก็น่าสนใจนะครับวันนี้เรทเปิดมาเป็นการท่าเรือต่อที่ราคา1ลูกโอเคแหละหลายๆทีมนะครับก็ได้หยุดยาวมานะเนื่องจากพักลีกมาทำให้หลายๆทีมได้ reset ทีมตัวเองนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับท่าเรือเนี่ยขาดตัวหลักไปหลายตัวเหมือนกันบวกกับผลงานที่ผ่านมานะจาก5เกมหลังสุดเนี่ยถ้าวัดผลที่สถิตินะครับท่าเรือไม่เคยพาทำเงินเลยนะครับส่วนทางกับลำพูนเนี่ยยังมีการทำเงินให้เห็นได้บ้างเรทเปิดมาเป็นการท่าเรือต่อที่ราคา1ลูกผมมองว่าวันนี้กลับมาเตะในนัดนี้เนี่ยท่าเรือก็ยังคงดูเหนือกว่าพอสมควรนะแต่ผมมองว่าชั่วโมงนี้เกมรับของลำพูนก็ค่อนข้างจะดีถ้าลำพูนจะแพ้ในเกมนี้นะครับผมมองว่าวันนี้ลำพูนจะแพ้ไม่ขาดแต่ที่สุดแล้วนะครับจบ90นาทีผมอ่านว่าวันนี้ลำพูนนะครับจะบุกมาแชร์1แต้มไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมยืนอย่างลำพูนวอริเออร์ จะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่2นะครับเราข้ามมากันที่ศึกสเปนิชซุปเปอร์คัพนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามกลางที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับจะเตะกันที่สนามคิงอับดุลลาสปอร์ตซิตี้ ก็จะเป็นคู่ของแอตเลติกบิลเบาวันนี้จะเจอกับบาร์เซโลนาจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นฝั่งบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งลูกซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับก็เป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนะครับบิลเบานะครับอยู่อันดับที่4นะครับแข่งไปแล้ว19นัดชนะ10 เสมอ6แพ้ไป3เกมมีอยู่36คะแนนส่วนฝั่งบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่3แข่งไปแล้ว19นัดชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ไป 5 เกมมีอยู่ 38 คะแนนนะครับถ้าว่ากันที่ผลงานในลีกนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยมีคะแนนมากกว่าบิลเบาอยู่ที่ 2 คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับส่วนสถิติ head to head นะครับก็จาก 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยบิลเบาไม่เคยเอาชนะบาร์เซโลนาได้เลยนะเป็นการเสมอกันไป 2 นัด แล้วก็เป็นบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ 3 นัด ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะบิลเบาไปได้ด้วยสกอร์2-1 ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการบิลเบาครับจาก 5 เกมไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับมีเสมอไป 2 แล้วก็ชนะไป 3 เกม ซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บิลเบานะไปเสมอกับลอเกเนสไปด้วยสกอร์0-0 เทียบกันกับฝั่งบาร์เซโลนาที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดบาร์เซโลนาชนะมา 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนาบุกไปเอาชนะบาบาสโตรไปด้วยสกอร์4-0 นะครับ ซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งบิลเบานะครับวันนี้ครับบิลเบาคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นไอตอร์ปาเรเดสจะคุมมาจากการในเกมรับมิดฟิลด์กลางครับคาดว่าจะเป็นเบยัตปาดอตนะครับจะเล่นกลางคู่กับมิเกลเยาซิเกซ่าโดยที่3นะลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นนิโก้วิลเลียมอเล็กซ์เบเรนเกอร์แล้วก็อินจิกี้วิลเลียมนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็คาดว่าจะวางกอก้ากรูเซต้าจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนความพร้อมของทางฝั่งบาร์เซโลนาวันนี้ครับคาดว่าบาร์ซ่าเองก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีอินิโก้มาติเนสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับคาดว่าจะเป็นเปดี้นะครับจะเล่นกลางคู่กับมาร์คกาซาโด3ในลูกวันนี้ก็จะมีลาฟินยากาบี้แล้วก็เฟมินโลเปสหน้าเป้าก็จะวางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับเทียบจาก line up นะครับก็ทั้ง 2 ทีมนะถือว่า full team พอสมควรนะฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยต้องรอเช็คว่าลามินยามาลเนี่ยจะมีชื่อลงเล่นในเกมนี้ได้ไหมนะครับถ้าลงเล่นได้เนี่ยแนวรุกของบาร์เซโลนาก็จะดูมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับซึ่งคู่นี้นะครับต้องยอมรับว่าผลงานของทั้ง 2 ทีมเนี่ยค่อนข้างจะสวนทางกันนะครับฝั่งบาร์เซโลนาก็ถือว่าฟอร์มตกมาพอสมควรเลยนะจากเกมที่แพ้ก่อนหน้านี้นะครับเป็นการแพ้เลกาเนสคาบ้านไป 1-0 แล้วก็แพ้ให้กับแอตมาดริดไป 2-1 คาบ้านทั้ง 2 เกมเลยนะแต่ว่ามาในเกมล่าสุดเนี่ยที่บาร์ซ่ามาเก็บชัยชนะได้แต่ว่าเป็นการเอาชนะทีมรองบอลอย่างบาบาสโตไป 4-0 เรียกได้ว่าเกมเนี้ยก็วัดอะไรมากไม่ได้นักเนื่องจากทั้ง 2 ทีมนะครับห่างชั้นกันมากพอสมควรเลยนะครับ สวนทางกับฝั่งบิลเบาที่ผลงานช่วงหลังถือว่าค่อนข้างจะยอดเยี่ยมนะครับไม่แพ้ใครเลย แล้วก็ฝั่งบิลเบาเนี่ยสามารถทำเงินได้ 3 เกมจาก 5 เกม บาร์เซโลนาทำเงินได้ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุด เรทเปิดมาในวันนี้นะครับเป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งลูกด้วยความที่ทั้ง 2 ทีมวันนี้จะไม่มีทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านนะเนื่องจากมาเตะที่สนามกลางแต่ผมมองว่าวันนี้เนี่ยทีมอย่างแอตเลติกบิลเบาวันนี้ก็ดูดีไม่แพ้กันเนื่องจากผลงานของบาร์เซโลนาอย่างที่บอกครับอยู่ในช่วงที่ฟอร์มตกจริงๆและเกมนี้ครับก็เป็นเกมบอลถ้วยในรอบรองแล้วเนี่ยผมมองว่าทั้ง 2 ทีมวันนี้เน้นแน่นอนโดยเฉพาะบิลเบาเลยเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาเป็นฝ่ายต่อเกมนี้ผมมองว่ามีโอกาสสูงครับที่บิลเบาจะเอาอยู่และเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบาจะยันเสมอได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ 3 นะครับ เรามากันที่ศึกคาราบาวคัพในรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ จะเป็นคู่ระหว่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลคู่นี้จะเตะกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม จะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยดูเหมือนว่าราคาแรกๆก็จะเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูก บางสำนักก็เป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับแต่ดูเหมือนว่าทุกๆสำนักราคาขยับมาตรงกันหมดเลย ขยับมาที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคา 1 ลูก ซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับส่วนผลงานในลีกนะครับถ้าเรามาดูผลงานในลีกกันสักหน่อยนะ ฝั่งสเปอร์รั้งอันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว 20 นัดชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 10 เกมมีอยู่ 24 คะแนนเทียบกันกับฝั่งลิเวอร์พูลที่อยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 14 เสมอ แข่งไปแล้ว 19 นัดชนะ 14 เสมอ 4 แพ้ไป 1 เกมมีอยู่ 46 คะแนนนะครับ ผลงาน head to head คู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุด เป็นลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีกว่านะครับ สเปอร์ครับเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง แล้วก็เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ 3 ครั้ง โดยที่เกมล่าสุดที่กันก็เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ เป็นสเปอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปที่3-6 นะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดในทุกรายการสเปอร์ชนะมา 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์2-1 ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะมา 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลนะฮะ เล่นเกมดังเดือดแล้วก็ไปเสมอกับแมนยูมาด้วยสกอร์2-2 นะครับ ซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับ ฝั่งสเปอร์เนี่ยวันนี้ก็จะขาดตัวหลักๆค่อนข้างจะเยอะ โดยที่ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บมีถึง 6 รายนะครับ ก็จะมีเบนเดวิส คริสเตียนโรเมโร วินซองอองเดแบร์ มิกกี้ฟันเดเฟน กุยโม วิควาริโอ แล้วก็เดซินี่อูดูกี้นะครับ2รายที่ติดโทษแบนนะก็จะเป็นปาเปซากับเจมส์เมดิสัน โดยที่ 4 รายนะครับที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะมีราดูดากุซิน ริชาร์ลิซอน มิกกี้มัว แล้วก็เฟเซอร์ฟอสเตอร์นะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าสเปอร์เองก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นอาชิเกนะครับจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นอีฟบิซูมาจะเล่นคู่กับโรดิโกเบเดนกู3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นเบเนจอสันเดยันคูเซฟสกี้และก็ซอนฮงมินหน้าเป้าก็จะหวังโดมินิกโซลันเก้จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลมีตัวบาดเจ็บอยู่รายเดียวก็จะเป็นโจโกเมสแล้วก็อีกหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโดมินิกโซบอสไลนะครับซึ่งวันนี้คาดว่าทัพหงแดงก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะมีวอจิลฟันไดจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นอเล็กซิสแม็กอาริเตอร์จะเล่นคู่กับวัตารุเอนโด3ลูกนี้ก็คาดว่าจะเป็นเฟเดโกคีเอซ่าเคอร์ติสโจนแล้วก็โคดี้กักโปหน้าเป้าคาดว่าจะเป็นดาวินนูนเยสจะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับฝั่งสเปอร์เนี่ยก็มี rotation แต่ว่าสเปอร์เนี่ยเป็นการ rotation แบบนักเตะมีอาการบาดเจ็บเยอะพอสมควรนะทำให้สเปอร์มีความจำเป็นนะครับที่ต้องจัดผู้เล่นเนื่องจากมีตัวบาดเจ็บค่อนข้างเยอะแตกต่างจากฝั่งลิเวอร์พูลนะมีตัวบาดเจ็บอยู่แค่รายเดียวเพียงเท่านั้นลิเวอร์พูลเนี่ย rotation ทีมเพื่อรักษาความสดใหม่ให้กับทีมนะครับเช่นครับการ rotation ของทั้ง2ทีมก็แตกต่างกันพอสมควรบวกกับผลงานที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับเลยว่าผลงานของทั้ง2ทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนครับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องนะถึงแม้ว่าเกมที่แล้วนะครับจะทำได้เพียงแค่เสมอกับแมนยูมาแต่แตกต่างจากสเปอร์ที่ 4 เกมหลังสุดหลุดฟอร์มไปไกลเลยนะครับสเปอร์นะครับมีแพ้ไปถึง 3 เกมจาก 4 เกมหลังสุดเป็นการแพ้กับลิเวอร์พูลนี่แหละก่อนหน้านี้นะแล้วก็แพ้กับฟอเรสต์แล้วก็ในนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลคาบ้านด้วยนะครับบวกกับนัดที่เจอกันล่าสุดที่ผ่านมานะครับนัดที่สเปอร์แพ้กับลิเวอร์พูลไป 6-3 นัดนี้เนี่ยก็เห็นความแตกต่างกันได้อย่างชัดเจนเรียกได้ว่าเกมลีกเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลดูเหนือกว่าสเปอร์ได้อย่างชัดเจนจริงๆนะครับฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ rate ราคาจะขยับขึ้นนะครับจากแรกเริ่มเดิมทีนะเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาครึ่งลูกตอนนี้ครับราคาขยับไปที่ลิเวอร์พูลต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอไปตามราคาไหลผมมองว่าวันนี้ครับลิเวอร์พูลจะกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลถ้าเราเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลในวันนี้ผมมองว่าเราจะมีลุ้น2อย่างไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจีย ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 3 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 3 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง 3 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับการท่าเรือกับลำพูนคู่นี้โอเรตเปิดมาเป็นการท่าเรือต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไว้ที่ลำพูนคู่ที่2แอตเลติกบิลเบากับบาร์เซโลน่าคู่นี้โอเรตเปิดมาเป็นบาร์เซโลน่าต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไว้ที่บิลเบาและคู่ที่3สเปอร์กับลิเวอร์พูลคู่นี้โอเรตเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลและท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอห์นนะครับก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอห์นก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ